วันนี้จะทำปลานิลเจี๋ยนครับสามรส
ปลานิลเจี๋ยนสามรสนะครับ
เมนูที่ห่างหายไปนาน
อันนี้จะเป็นอะไรนะครับขิงใช่ไหม
ขิงซอยครับ
ขิงซอย
เราจะเจียวขิง ให้หอมก่อนให้มีน้ำมันก่อน เมนูนี้ใช้เวลานิดนึงนะ แต่รสชาติจะออกมาดีแน่นอนเมนูนี้ ลูกค้าประจำ ชอบมาก
ครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำเพราะเมนูนี้จะช้า
อ๋อครับ มันจะออกรสชาติยังไงเอาเป็น
อ่าจะออกหวานเปรี้ยวเค็มนิดนึงสามรสอ่ะพี่
อ๋อสามรสนะครับ
เจียวเจียวขิงให้มีน้ำมันหน่อย เจียวให้มันสุกเลยพี่ใช้เวลาหน่อย ครับต้องใจเย็นนิดนึงเมนูนี้ รอขิงสุก
คือต้องให้ขิงสุกเหรอครับหรือว่า
ต้องให้สุกเลยพี่
อ๋อ
แล้วน้ำมันขิงจะออกมันจะหอมมาก
น้ำมันขิงอ่า น้ำมันนี่เราก็ใช้เป็นน้ำมันหมูใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับ ปลานิลนี่เราก็ทอดไว้แล้วใช่ไหมครับ
ทอดไปเรียบร้อยแล้วครับ
นี่ครับโอ้สวยๆเลย
หัวไม่มีหัวนะครับเราจะตัดหัวออกหมดเลย
ครับนี่
ให้ทั้งตัวเลยครับวันนี้ขายทั้งตัว
น่าทานมากตัวใหญ่ๆอย่างนี้ขายตัวเท่าไหร่ครับ
ขายเป็นตัวครับตัวละห้าสิบบาทครับ
ห้าสิบบาทครับโอ้โหตัวใหญ่ๆเลย
พร้อมน้ำราด
ใหญ่นะครับ ว้าว
ต้องใจเย็นหน่อย
อย่างนี้ถ้าทำลงไปแล้วลูกค้ามาจากไกลๆอย่างนี้สนใจจะมา จะล็อกไหมครับว่าวันไหนทำหรือไม่ทำ
ไม่มีทุกวันพี่อันนี้ผมไม่อยากรับปากเลย
<laughs> นะครับอันนี้มันใช้เวลานะครับ
เมนูปลามันต้องใช้เวลา
ครับ
ไม่ค่อยได้ทำบ่อยด้วยเมนูนี้
ครับ อันนี้ทำให้ เอฟ ซี ดูโดยเฉพาะเลยนะ
ครับผม เมื่อกี้ขิงเยอะมากเลย มันจะเริ่มยุบตัวลงเพราะว่ามันใกล้จะสุกแล้ว
ครับ อ่า นี่ดูครับ
ใช้เวลาหน่อย ใส่กระเทียมเจียวลงไป
มันจะออก
ขิงมันจะไม่แข็งนะพี่ขิงแก่ถ้าเราทำให้มันสุกอะ
อ่าอ๋อ ครับ
แต่ถ้ามันไม่สุกอะมันจะรสชาติแบบสำหรับผมผมว่ามันเปื่อนๆขมๆยังไงไม่รู้
อ่าฮะครับ
แต่ถ้าทำขิงสุกอาจจะอร่อย จะหวานดี จะไม่เผ็ดมากอะ
ครับ
ถ้าขิงมันสุกแล้วอะ ส่วนตัวผมมันจะไม่เผ็ดมาก แต่ถ้าขิงแบบว่าไม่สุกอะผมว่ามันเผ็ด
เผ็ดใช่ไหมฮะ
เผ็ดแล้วรสชาติมันแปลกๆยังไงไม่รู้
อืม
ต้องทำให้ขิงสุก
อ่าดูครับ
เจียวน้ำมันไปเลยพี่เห็นไหมขิงมันจะเหลือชิ้นเล็กๆแล้วจากชิ้นใหญ่ๆ
อ่า
แล้วมันจะหอมมาก ขิงเริ่มสุกแล้วครับ เริ่มหอมแล้วใส่กระเทียมเจียวไปแล้วเริ่มหอม เราเบาแก๊สก่อนเดี๋ยวเรามาปรุงกัน